ครับผมแล้ววันนี้นะครับผมนะครับและน้องแพรวนะครับได้อยู่ที่ Galax พระราม2นะครับมาส่งมอบรถให้กับพี่อนบนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ด้วยนะครับสวัสดีพี่อนบและก็ครอบครัวด้วยวันนี้ ถึงวันที่เรารอคอยเนาะ
ครับ
สวยไหมครับรถสวยไหม
รถสวยมากครับ
อันนี้เป็นลูกค้าน้องแพรวนะครับเจอกันในงาน Motor Expo นะครับเป็นไงพี่รอรถนานไหมครับ
ก็พอสมควรครับแต่รอได้ครับรถสวย
พอสมควรเนาะ รอได้
ครับ
<laughs> เห็นบอกว่าที่บ้านเตรียมความพร้อมเรื่องของการติดตั้ง ผมชาร์จไว้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจากวันนี้ไปจะดูแลรถไปด้วยกันนะทั้งน้องแพรวทั้งผมนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับจะดูแลรถด้วยกันนะตอนนี้เช็คระยะได้เรียบร้อยแล้วส่วนบริการเริ่มพร้อมแล้วยังไงเดี๋ยวเราขอบคุณพี่อนบอีกสักรอบเนาะขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้านึกถึง
ครับ
deepal ต้องนึกถึง Galax
กาเล็ก
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ